สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับมีข่าวสารจากต่างประเทศ ซึ่งผมคิดว่า มันอาจจะสะท้อนภาพบางอย่างให้พี่น้อง คนไทยนะครับได้เกิดสำนึกนะครับ ว่าวันนี้เราถึงจุดที่ใกล้นะตกเหวเต็มที นะครับ เมื่อเช้าผมได้ <coughs> นำเสนอบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของการเตือนนะครับ ว่าคนไทยถ้าไม่ประนีประนอมกันนั้น นะครับ ถ้าไม่แก้ปัญหาโดยถอยคนละก้าวแล้วก็ นะครับประนีประนอมกันหาทางออกให้ได้ ก็จะทำให้ประเทศตกลงเหวถึงจุดก้นเหวเลยนะครับ abyss เลย นี่ผมจะแปลนะบทความอีกอันหนึ่งอันนี้มาจาก Belfast Telegraph นะครับน่าจะเป็นของประเทศเวลส์นะครับ ข่าวประเทศไทยเรานี่ไปทั่วโลกนะครับ อันนี้เขาให้หัวข้อข่าวว่านี่ Belfast Telegraph นะครับ วันที่ 11 เลยฮะวันอาทิตย์นะครับ ก็ Thailand faces risk of civil war นะครับ ประเทศไทย เผชิญหน้ากับความเสี่ยงของการมีสงครามกลางเมือง มีรูปนายสุเทพนะครับเขาบอกว่า anti-government protest leader สุเทพเทือกสุบรรณ addresses a press conference in Bangkok นะครับ ก็เป็นรูปนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำการประท้วงรัฐบาลนี่นะครับ ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ในกรุงเทพนะครับ <coughs> Supporters of Thailand's embattled government have warned the country's judiciary and Senate against any attempt to install an unelected prime minister, saying it would be a disaster for the nation that could spark civil war. นะครับผู้สนับสนุน <coughs> รัฐบาลของประเทศไทย ซึ่งตอนนี้กำลังนะครับถูกโจมตีอย่างหนักนะครับ ก็ได้เตือน นะครับสวและก็พวกตุลาการในประเทศไทย นะครับ ว่าอย่าได้มีความพยายามใด ๆ ในการที่จะทำให้เกิดนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็บอกว่า มันจะเป็นมหันตภัยนะครับ ที่ประเทศชาตินะครับจะต้องเผชิญหน้าแล้วก็ซึ่งมันจะนำไปสู่ นะสงครามกลางเมือง Jatuporn Prompan, who heads the pro-government Red Shirt movement, made the comment to reporters during a rally on the western edge of Bangkok that was held after the ousting of Prime Minister Yingluck Shinawatra in a controversial ruling by the Constitutional Court นะครับก็บอกว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นผู้นำนะ เสื้อแดงที่สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ได้ให้ ความเห็นนะครับต่อผู้สื่อข่าวในช่วงที่มีการแรลลี่ก็คือออกไปเดินขบวนนะครับ ที่ทางขอบตะวันตกของกรุงเทพ นะครับ ซึ่งได้เกิดจัดขึ้นหลังจากที่มีการนะครับ ปลดนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ โดยคำตัดสินที่ค่อนข้างจะเป็นที่โจษจันกันนะครับ โดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ The ruling emboldened anti-government protesters who yesterday ramped up their efforts to bring down what remains of Mrs. Yingluck's administration by laying siege to television stations surrounding state offices and demanding lawmakers help them install a non-elected prime minister to rule the country นะครับก็บอกว่า กลุ่มผู้ประท้วงรัฐบาลที่นะครับ <coughs> ที่ดำเนินการล้มรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ผู้ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะ จัดการกับนะ ซากของนายกรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์นะครับ ดึงมาให้ได้ลงให้ได้นะครับ ด้วยการเข้าพยายามจะไปยึดนะครับสถานีโทรทัศน์ การไปล้อม สำนักงานข้าราชการต่างๆแล้วก็การ <coughs> ยื่นเงื่อนไขหรือว่าบีบให้ นะผู้ที่ lawmakers นะครับเป็นกลุ่มผู้ที่มีหน้าที่จัดการสะสางเรื่องด้วยทางกฎหมายมีอำนาจทางกฎหมายสสสวนะครับ ช่วยพวกเขานะตั้งรัฐนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะเพื่อได้ปกครองประเทศนะครับเขาตีความตรงๆนะครับวันนี้นะครับไอ้ที่ซ่อนๆกันไว้นี่ไม่ต้องแล้วแล้วภาษาอย่างนี้นะครับเป็นภาษาที่เหยียดหยามเลยล่ะก็คือพูดตรงๆว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยใครเขาหัวเราะแล้วครับพยายามจะนะกดดันทุกอย่างเพื่อให้ได้นายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ Miss Yingluck's cabinet has named Deputy Prime Minister Premier Niwat Thamrong Boonsongssawat as acting Prime Minister, but the leader of the anti-government protest movement, Suthep Thaugsuban, said that Mr. Niwat Thamrong, in quotes, doesn't hold the authority and status to be the head of the government นะครับ คุณ คณะรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์นั้นนะครับก็ได้ตั้งนะนิวัฒน์ท่านรองนายกนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรักษาการนะครับ แต่ว่า หัวหน้าของฝ่ายที่ประท้วงนะครับ ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยบอกว่า คุณนิวัฒน์ธำรงนั้นนะครับนะในเครื่องหมายคำพูดว่าไม่ได้มีอำนาจหรือฐานะในอันที่จะเป็นหัวหน้าของรัฐบาลนะครับ Mr. Suthep said the Senate should, in quote, quickly consult the President of the Supreme Court, the Constitutional Court, the Supreme Administrative Court, and Election Commission to work to appoint the new Prime Minister immediately. นายสุเทพก็พูดว่านะ วุฒิสภานี่ควรที่จะนะครับในเครื่องหมายคำพูดนะครับ อย่างรวดเร็วเลยให้ไปปรึกษานะครับ ประธานศาลฎีกาสูงสุด นะครับศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ ศาลปกครองสูงสุด แล้วก็กกตนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยกันในการตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่างรวดเร็ว ก็เหมือนกับว่าเป็นคำพูดที่เขานะคิดกันมาอยู่แล้วว่านี่แหละให้พวกตุลาการทั้งหมดเป็นตุลาการหมดเลยนะพี่น้องดูนะตุลาการองค์กรอิสระหมดเลย ยกเว้นศาลฎีกาสูงสุดนะครับที่จริงๆแล้วเป็นประมุขฝ่ายตุลาการ โดยชอบธรรมนะครับ นี่จะให้พวกนี้ตั้งนายกครับวันนี้นะครับ The anti-government protesters called yesterday for a final push to oust the entire cabinet and set up an unelected People's Council that they say would implement still undefined reforms to combat corruption and fight money politics. They oppose elections scheduled for July, which the current ruling party would likely win. ก็บอกว่าไอ้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลผู้ประท้วงเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้เรียกร้องให้นะครับมีการดำเนินการนะขั้นเด็ดขาดขั้นสุดท้ายละนะครับในการที่จะจัดการกับ คณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะ ให้ออกไปแล้วก็ตั้งนะครับสภาประชาชนซึ่งไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งพวกเขาพูดว่ามันจะนะครับ มันจะ คณะนี้จะนำไปสู่การ reform การปฏิรูป ซึ่งก็บอกว่า still undefined นะครับซึ่งยังไม่ได้เจาะจงไปเลยว่ารายละเอียดจะปฏิรูปยังไงนะครับ ตั้งคณะนี้ขึ้นมาเพื่อจัดการปฏิรูปในอันที่จะต่อสู้กับการโกงนะการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับ corruption แล้วก็นะต่อสู้กับ money politics นะการเมืองที่ใช้เงินนะครับเนี่ยพูดคำนี้นะครับทำให้กับพรรคตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้เงินใช้ทองงั้นนะครับ They oppose election scheduled for July ก็นอกจากนี้นะพวกผู้ประท้วงนี่ก็ยังต่อต้านนะครับการ เลือกตั้งซึ่งได้กำหนดไว้ประมาณเดือน กรกฎาคม ซึ่งก็เป็นไปได้สูงว่า พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับ ruling party เนี่ยน่าจะชนะอีก Mr. Jatuporn, however, insisted that the current government was legitimate and denied there was any political vacuum in the wake of Mrs. Yingluck's departure นะครับคุณจตุพรอย่างไรก็ตามก็ได้ยืนยัน นะครับว่า รัฐบาลปัจจุบันนี้มีความชอบธรรมแล้วก็ได้ปฏิเสธว่านะครับมันมีได้เกิดสุญญากาศทางการเมือง ในยุคที่คุณยิ่งลักษณ์ได้ลงจากตำแหน่งเนี่ยนะครับ There's only the political vacuum that the elites, including Mr. Suthep, are attempting to create, he said. ถ้าจะมี vacuum สุญญากาศทางการเมืองนั้นนะครับเขาก็พูดต่อว่าถ้าจะมีก็คือเป็นสุญญากาศทางการเมือง ซึ่งไอ้พวกศักดินาไอ้พวกอภิสิทธิ์ชนทั้งหลายรวมทั้งนายสุเทพเนี่ยนะครับพยายาม ที่จะสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ Appointing an unelected prime minister นะ in quote will inflict a crisis on the nation because the only solution for Thailand is democracy under the king as head of the state, Mr. Jatuporn said. ก็นะการ ตั้งนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะนายจตุพรก็พูดต่อนะในเครื่องหมายก็พูดว่าจะทำให้เกิดภาวะวิกฤตของชาตินะครับเพราะว่า ทางออกเดียวของประเทศไทยที่เหลืออยู่ก็คือประชาธิปไตยโดยมีกษัตริย์เป็นพระประมุขนะ แล้วก็พูดต่อนะครับ I want my voice to be heard by the presidents of three courts and the Senate that you are going to create a disaster in the nation, he said. You are going to create serious crisis that could lead to civil war that no one wants to see. ก็เอาคำพูดของคุณจตุพรมาต่อ ผมอยากจะฝากเสียงนี้ไปให้ได้ยินถึง ประธานของศาลทั้ง3ศาลแล้วก็วุฒิสภา ว่าพวกคุณกำลังที่จะสร้างหายนะแก่ประเทศชาตินะ คุณกำลังจะสร้างวิกฤตอันรุนแรง ซึ่งสามารถจะนำไปสู่สงครามกลางเมือง ซึ่งไม่มีใครต้องการอยากจะเห็นนะครับ แล้วสุดท้ายครับ เขาก็เขียนเป็นข่าวออกมานะครับเป็นบทสรุปต่อท้ายว่า Thailand's long-running political crisis began in 2006 when Ms. Yingluck's brother, former Prime Minister Thaksin Shinawatra, was toppled by a military coup after being accused of corruption, abuse of power, and disrespect for King Bhumibol Adulyadej นะครับ ก็ตอนท้ายก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับได้มีความขัดแย้งวิกฤตทางการเมือง ซึ่ง มานานแล้วนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อปี 2006 ตอนที่พี่ชายของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรนั้นถูกล้มโดยนะ การรัฐประหารโดยกำลังทหาร หลังจากที่ถูกกล่าวหาว่ามีการนะคอร์รัปชันมีการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ แล้วก็ ไม่เคารพกษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชแม่คุ้นๆเหลือเกินข้อกล่าวหานี้นะครับ เอาละพี่น้องนี่ผมนำข่าวมาก็ต่างชาติเขาจับตามองอยู่นะครับ แล้วก็เขาก็รายงานข่าวในเรื่องของการจะเกิดสงครามกลางเมืองนี่แหละนะครับ ถ้าเดินหน้ากันต่อยืนยันจะเอาให้ได้ดังใจนะครับ ทางฝั่งประชาธิปไตยก็ไม่ยอมให้มีนายกที่ไม่มาจากการเลือกตั้ง ครับเมื่อคุณไม่เคารพประชาชนนะครับ ก็คงจะ เดินหน้าต่อไม่ได้นะครับ ก็นะครับด้วยความห่วงใยนะครับ ผมนำให้พี่น้องไปพิจารณากันต่อคนที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆถ้าเราไม่ยอมผมยังบอกเลยนะครับ พี่น้องไม่จำเป็นต้องไปเจ็บไปตายนะครับ พี่น้องมีความชอบธรรมในฐานะเจ้าของอำนาจ ถ้าพี่น้องไม่ยอมรวมตัวกันให้ได้ 60 จังหวัดนะครับ 60 จังหวัดประกาศเลยว่าไม่เอาไอ้พวกที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็เขียนกติกาเขียนสิ่งที่พี่น้องอยากได้ รัฐธรรมนูญ 50 ออกไปอำนาจกษัตริย์ออกไปทหารอย่ามายุ่งการเมืองนะครับ ข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนนะครับทรัพย์สินต่างๆของพระมหากษัตริย์แล้วก็กลุ่มทุนผูกขาดทั้งหลายจะต้องถูกจำกัดให้อยู่ในกรอบ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลายเรื่องนะครับวัฒนธรรมความงมงายต่างๆนะครับอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่มาเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมความเชื่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับจะต้องตัดออกไปให้หมด อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องนะครับให้เป็นประเทศที่เป็นสาธารณรัฐหรือเป็นประเทศที่นะครับเป็นประชาธิปไตยโดยที่กษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองหรือไม่มีกษัตริย์นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเป็นประชาธิปไตยเราไม่ได้เรียกร้องระบอบคอมมิวนิสต์นะครับเราไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างอื่นเราเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์ซึ่งมันมีหลักเกณฑ์ต่างๆมากมายหนึ่งในนั้นคือการเลือกตั้งแต่ที่สำคัญที่สุดหัวใจคือการเคารพเสียงของประชาชนนะครับอำนาจเป็นของประชาชนโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ